รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้สวยไหมคะ หมายถึงบรรยากาศด้านรอบของดิฉันในวันนี้นะคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศสบายๆสวยๆแบบนี้เราอยู่กันที่นี่หัวหินค่ะ เมืองท่องเที่ยวใกล้กรุงสุดคลาสสิกนะคะที่เรียกได้ว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปยาวนานขนาดไหนการเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นที่นี่ยังคงมีสถานที่รองรับมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ร้านอาหารร้านที่พักร้านของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ต่างๆมากมายนะคะเรียกได้ว่ามาหัวหินเหมือนมาอีกเมืองหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไป2สถานที่สำคัญค่ะที่แรกจะพาไปย้อนรอยเรื่องของการเดินทางที่ปัจจุบันนี้ยังคงใช้อยู่นั่นก็คือสถานีรถไฟหัวหินค่ะอีกหนึ่งที่จะพาไปสัมผัสกับศิลปะศิลปินของเมืองหัวหินรับรองว่ามาแล้วต้องหลงรักความเป็นศิลปินของที่นี่อย่างแน่นอนค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่าค่ะ สถานที่ที่เราจะแนะนำในวันนี้นั่นคือสถานีรถไฟหัวหินค่ะสถานีรถไฟที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของสถานีแห่งนี้นั่นก็คือป้ายสถานีรถไฟหัวหินค่ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการเดินทางมาท่องเที่ยวที่หัวหินตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านต่างๆนิยมทำตัวอักษรและพื้นหลังให้เหมือนกับป้ายสถานีรถไฟหัวหิน นอกจากป้ายที่เป็นเอกลักษณ์ ยังมีอาคารพลับพลาที่มีเรื่องราวความเป็นมา มีความสวยงามและควรค่าแก่การอนุรักษ์ เหมาะกับการเก็บภาพบรรยากาศสบายๆ ในระหว่างที่รอรถไฟ หรือแค่แวะมาท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ วันนี้พิเศษค่ะ เรามีนักเล่าเรื่องของชาวหัวหิน มาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจให้เราฟัง จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้น ไปพบกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงด้านในสถานีรถไฟหัวหินค่ะ เดี๋ยวเราจะมีผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของที่นี่ให้เราฟังนะคะ อยู่กับคุณพี่อนันทชัยแจ้งเหตุพี่เบียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
พี่เบียร์เป็นหนึ่งในกลุ่มของ
กลุ่มกระตอยรักหัวหินครับ
กระตอยรักหัวหินนะคะ วันนี้มาถึงสถานีรถไฟหัวหิน บรรยากาศไม่น่าเป็นสถานีรถไฟ
ก็เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเลยครับของเมืองหัวหินเรานะครับ
ค่ะ
เป็นสถานีรู้สึกว่าเป็นสถานีที่สวยงามที่สุดนะครับ เมื่อ 4-5 ปีก่อนนะครับ ก็ได้รับรางวัลนะครับจากนักท่องเที่ยวชาวจีน
ค่ะ
ว่า1 ใน 10 ล้านคนเนี่ยถ้ามาเมืองไทยเนี่ยต้องมาเที่ยวที่หัวหิน 2 ปีซ้อนเลยครับรางวัลนี้นะครับ
ค่ะโอ้โหที่นี่บรรยากาศ ร่มรื่นนะคะ ที่สำคัญก็มีเป็นสีแสงสีของความสวยงามของความโดดเด่นของที่นี่ด้วย
ครับผม สวยงามครับวันนี้
ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงจุดไหนคะของหัวหิน
ตัวสถานีรถไฟนะครับ อาคารนี้ตั้งอยู่กลางเมืองเลยครับ กลางเมืองก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองหัวหิน
อืม
การรถไฟนะครับ สร้างทางรถไฟมาถึงหัวหินเนี่ยมีรถไฟจอดปุ๊บเนี่ยทำให้เมืองหัวหินเนี่ยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วไปทั้งคนไทยและก็ชาวต่างประเทศครับ
ค่ะ
กลางเมืองเลยครับตรงนี้
เส้นทางนี้ก็คือจะผ่าน
จากกรุงเทพนะครับก็ถึงหาดใหญ่
ไปลงใต้ไหมคะ ถึงหาดใหญ่
ต่อไปสิงคโปร์เลยครับ
โอ้ก็คือเป็นเส้นทางลงใต้นั่นเองนะคะ
ถึงสิงคโปร์เลย
ที่เป็นจุดเริ่มของการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
หัวหินประจวบคีรีขันธ์
ใช่ครับผม
นอกเหนือจากนี้ในส่วนนี้ยังมีสถานที่สำคัญด้วย
ใช่ครับก็อยากแนะนำนะครับถ้ามาที่สถานีรถไฟหัวหินแล้วเราควรจะเดินไปที่พระพาพระมงกุฎครับ
ค่ะ
ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะอยู่ใกล้นี่เอง
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวไปเลยดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปเลยดีกว่าครับผม
เดินมานิดเดียวนะคะก็ถึงทางด้านนี้เป็นสิ่งสำคัญของที่นี่เลยพระพลา
ครับ พระพาพระมงกุฎเกล้าครับอันนี้ครับจริงๆแล้ว
ค่ะ
ตอนที่รถไฟเปิดเดินจากบางกอกน้อยถึงที่นี่นะครับตัวสถานีเก่าของหัวหินจะอยู่ด้านโน้นนิดเดียวตรงซุ้มเนี่ยนะฮะเป็นต้นของถนนกำเนิดวิถีถนนเส้นแรกของเมืองหัวหินนะครับพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็อาคารสถานีรถไฟที่เราผ่านมาเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สร้างที่ สำหรับงานรัฐพิธีสมัยในหลวงรัชกาลที่6นะครับแต่เผอิญท่านเสด็จสวรรคตก่อน
ค่ะ
รถไฟก็เลยเอามาตั้งไว้ที่นี่ ก็เคยยุบมูฟจากตรงนู้นประมาณ50 เมตรมาไว้ที่ปัจจุบันเป็นตัวอาคารสถานีรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพระพาพระมงกุฎเนี่ยครับพระมงกุฎเกล้าเนี่ยฮะก็คือแต่ก่อนน่ะจะตั้งไว้ที่พระราชวังสนามจันทร์ ที่นครปฐมนะฮะเพื่อที่ว่าเวลาเสด็จดูกองเสือป่าในหลวงรัชกาลที่6เสด็จดูกองเสือป่าเนี่ยดูการซ้อมยุทธวิธีในการรบของเสือป่านะฮะพอท่านเสด็จสวรรคตเสร็จแล้วเนี่ยการรถไฟก็ถอดเก็บไว้นะครับจนปี
อืม
2511 นะครับผู้ว่าการรถไฟสมัยนั้นนะ ก็เลยมีคำสั่งว่าเอาสมควรมาตั้งไว้ที่นี่นะฮะเพื่อที่ เป็นที่พักเวลาในหลวงรัชกาลที่6นะเดินทางไปพระสถานพวกนี้ครับ
ค่ะ
นะคร่าวๆ
ก็จะเป็นสถานที่สำคัญอยู่ตรงนี้
ครับผม
ตรงนี้ก็เปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้มา
ถ่ายรูปได้ภายนอกครับผม
ถ่ายภาพภายนอกได้นะคะก็อันนี้ประมาณกี่ปีได้คะคุณพี่
ครับ ก็รถไฟเดินถึงหัวหินเนี่ย108 ปีอันนี้ก็เกือบประมาณ100 ปีครับ
โอ้
2454นี่2554แล้วก็100 กว่าปีเศษๆนะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญนะคะที่มาแล้ว
ครับผม
มาถ่ายภาพ
ไม่ควรพลาดเลย
ต้องมาถ่ายภาพเพราะว่าไม่ไกลนะคะเดินมานิดเดียวเองก็ถึงแล้วตรงนี้เป็นพลับพลานะคะในส่วนนี้ถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาหัวหินนั่งรถไฟมาแล้ว
ครับ
ระแวกใกล้เคียง1วันจะไปที่ไหนได้บ้างคะมีตรงไหนแนะนำบ้าง
ก็ ตามหลักแล้วรถไฟมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ถ้าตัวสถานีนะครับก็จะมองเห็นชายหาดหัวหินสวยๆเลย
ค่ะ
มันระยะ850 เมตรนะครับบริเวณนี้นะตลาดโต้รุ่งก็อยู่ใกล้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวนสาธารณะผลกินเพชรนะครับอาคารเทศบาลหลังแรกของเมืองไทยก็อยู่ใกล้ๆนี้เดินถึงเลย
อ๋อค่ะ
สนามกอล์ฟหลวงแห่งแรกเมืองไทยก็อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลยคือหัวหินสมัยก่อนนะครับ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าจะมานะนึกถึง 3-4 อย่าง คือสถานีรถไฟหัวหินสนามกอล์ฟหลวงหัวหินโรงแรมรถไฟซึ่งปัจจุบันคือโรงแรมเซ็นทารานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดฉัตรชัยตลาดที่ทันสมัยที่สุดในเมืองใน Southeast Asia เมื่อสมัยนั้นพระราชวังไกลกังวลนะฮะเนี่ยครับในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวใหม่ๆ อาจจะเป็นบ้านศิลปิน
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปค่ะ
ที่จะไป นะครับคร่าวๆประมาณนี้ฮะ
ก็เรียกว่ามาที่นี่มาวันเดียวเนี่ยก็เที่ยวได้หลายที่มากเลยและที่นี่ก็จะกลายเป็น
ใช่ครับ
เหมือนเมืองใหม่เลย
เมืองใหม่เลย
เพราะว่าหัวหินเนี่ยมีอะไรเยอะมากที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม
<laughs> ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดหนึ่งอยากให้ รักษาความเป็นหัวหินความดั้งเดิมความเป็นเอกลักษณ์อย่างไรบ้างมีอะไรแนะนำยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วนะเรื่องนี้ตรงคอนเซปต์กับกลุ่มกระตอยนะครับกลุ่มกระตอยและหัวหินเราก็ร่วมกับสถานีรถไฟหัวหินนะเวลาจัดกิจกรรมเกี่ยวเรื่องมัคคายมัคคุเทศก์น้อยนักเล่าเรื่องกิจกรรมเรื่องผีพุ่งใต้ ผีพุ่งใต้นะครับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกซึ่งมีที่หัวหินทุกวันที่
ค่ะ
12 เมษายนเราวิ่งมาเราอนุรักษ์กับน้องๆกันนะก็ 20 ปีแรกที่รักกันมานะครับหนึ่งเดียวในหัวหินฉะนั้น อยากจะให้ย้อนรอย ในการเดินทาง ไปดูพวก วิถีชุมชน ซึ่งเมื่อ2 ปีก่อนเราเคยทำร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ
ให้มีรถรางวิ่งชมเมืองหัวหิน ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวหัวหินครั้งที่ 7 ครั้งที่ 10 แล้วเขาไม่ทราบเลยว่ามันมีเส้นทางแบบนี้จริงๆนะครับ
อืม
มันน่าเที่ยวครับดูตึกรามบ้านช่องสมัยก่อน ชุมชนคนสมัยแรกที่มาย้ายมาจากเพชรบุรีแล้วมาอยู่เมืองหัวหินเรานะมาดูอัตลักษณ์ของเมืองหัวหิน
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่ามาวันนี้แล้วนะคะจะมาเที่ยวอย่างเดียวมาถ่ายภาพอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่นี่มีเป็นของฝากด้วยติดไม้ติดมือกลับไปมีเป็นร้านกาแฟของที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม อ๋อร้านกาแฟติดตัวสถานีเลยครับ ต้องลองไปชิมดู
หิวแล้ว ไปละไปดีกว่าค่ะไป
<laughs> ตามกันมาครับ
ถึงแล้วนี่เลยร้านกาแฟหัวหิน
ร้านกาแฟหัวหินครับผม
ใกล้สถานีรถไฟนิดเดียวเองเดินมานะคะเข้าไปด้านในร้านดีกว่าค่ะ Number One หัวหินนะคะสวัสดีจ้านี่เลย
เปิดประตู ใช่
Number One หัวหินนะคะก็เป็นร้านกาแฟอยู่ติดเลย
ติดตัว อาคารสถานีรถไฟเลย
ถ้าพูดถึงของฝากล่ะคะมาหัวหินแล้วจะต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างคะ
ถ้าของขึ้นชื่อจังหวัดประจวบเรานะครับก็สับปะรดเพราะว่าสับปะรดต้นแรกอยู่ที่ปราณบุรีนะครับในเมืองไทยเรานะฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีพวกสับปะรดชีสเค้กนะครับจะเป็นทาร์ตสับปะรดนะฮะซึ่งอยู่จะมี ร้านจำหน่ายทั่วไปนะครับหรือจะศูนย์โอท็อปนะฮะเพราะเราจะได้ร่วมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน
อืม
นะฮะเนี่ยคร่าวๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับเพราะว่าเป็น1 ใน 10อาหารพื้นถิ่นที่ต้องห้ามพลาดของเมืองไทยเลยคือมะละกอหอยเสียบ
มะละกอหอยเสียบ
หรือว่าหอยเสียบมะละกอ
ค่ะ
ครับไปกินยังไงเขาก็งงคนกรุงเทพไม่เคยรู้นะเวลาผมเอาไปออกบูธที่สวนลุมนะครับก็การเอาหอยเสียบมาย่างมาปิ้งนะแล้วก็กินน้ำจิ้มหวานๆแล้วก็ปาดกับมะละกอที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนส้มตำอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็กินเข้าไปครับ หนึ่งเดียวครับมีที่หัวหินเท่านั้นที่กินกัน
คุณพี่ทำท่าน่าทานมากเลย
อร่อยมากครับอร่อยมากมีหลายร้านครับที่นี่มี 10ประมาณ9
ค่ะ
หรือ 10 ร้านนะครับ
ค่ะก็มาทานกันได้
ทานกันได้เลย
เดี๋ยวจะให้คุณพี่ฝากนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะมาที่นี่จะได้รับอะไรกลับไปบ้าง
หัวหินนะครับก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างหัวหินเราเนี่ยจุดขายก็คือในอดีตคือเป็น ชายหาดแห่งแรกของเมืองไทยสถานที่พักตากอากาศแห่งแรกของเมืองไทยนะครับยังมีม้าให้ขี่บนชายหาดนะครับยังมีวิถีชีวิตเดิมๆนะการเอาหมึกตากแห้งนะครับการเรือหมึกเรือไดหมึกนี่ยังมีอยู่นะครับก็จากที่ว่าคนช่วงหลังเนี่ยจะมาเที่ยวมาพักรีสอร์ทพักโรงแรมนะครับแนวทันสมัยแต่ก็อยากให้คิดย้อนกลับไปในอดีตว่าวิถีชีวิตว่าทำพื้นถิ่นของหัวหินเนี่ยยังมีที่สิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับบางท่านยังไม่รู้เลยว่าที่มาของหัวหินเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นะก็ลองเดินไปเที่ยวค่อยๆเดินจอดรถแล้วเดินไปเที่ยวนะครับตรงศาลเจ้าจะเห็นเลยฮะทำไมเขาเรียกแหลมหินจนกลายเป็นที่มาของหัวหินนะครับมีโอกาสนะครับเรียนเชิญครับได้ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศก็มีนะครับ
ค่ะ
บินจากกัวลาลัมเปอร์มาหัวหินครับมีเหมือนกันครับ
ค่ะเรียกว่ามาทีเดียวนะคะคุ้มจริงๆนะคะกับการที่ได้มาท่องเที่ยวที่หัวหินแห่งนี้และที่สำคัญกลุ่มของคุณพี่เขามือกระตอยรักหัวหิน
ครับกลุ่มกระต้อยรักหัวหินนะ
อยากจะเข้าไปดูกิจกรรมต่างๆก็ search เข้าไปได้ใน Facebook นะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอทีวีสนใจอยากจะเข้ามาดูกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็เข้าไปดูกันได้วันนี้ขอบคุณพี่เบียร์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายในสถานีรถไฟหัวหินกันก่อนแล้วก็จะพาไปอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะ จบจากสถานีรถไฟหัวหินเดี๋ยวเราจะพาไปชมเรื่องของศิลปะศิลปินกันบ้างค่ะว่าแต่จะไปที่ไหนนั้นอย่าพลาดนะคะ ช่วงนี้มาเอาใจผู้ที่ถูกใจในเรื่องของศิลปะกันบ้างค่ะเราเดินทางมาจากสถานีรถไฟหัวหินไม่ไกลก็มาเจอหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจอยู่ในตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นคือหมู่บ้านศิลปินหัวหินค่ะว่าแต่ด้านในจะมีอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามชมกันบ้างเข้าไปด้านในเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะหมู่บ้านศิลปินนะคะแล้วก็นี่เลยมีจิตรกรตัวน้อยคนสวย <laughs> รอต้อนรับอยู่นะคะสวยไหมคะ ไม่สวยเดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่าค่ะอันนี้เป็นพนักงานต้อนรับที่เป็นวัยรุ่นมากไปค่ะ บ๊ายบายโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกับทางด้านของหนึ่งในผู้ก่อตั้งของที่นี่นะคะสวัสดีค่ะพี่นางค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คนสวยของเราอีกหนึ่งท่าน
เจอพนักงานต้อนรับรุ่นใหม่ล่าสุดของเรายังคะ
เรื่องใหม่ล่าสุดอันนี้ใช้แรงงานเด็กนะ <laughs> อันนี้แหละค่ะเป็นจิตรกรตัวน้อยจริงๆนะคะเราอยู่
ขวบครึ่ง
กับพี่นางนะคะหนึ่งในผู้ก่อตั้งหมู่บ้านศิลปินหัวหินนะคะต้องถามก่อนเลยว่า
ใช่ ค่ะ
เริ่มมาได้ยังไงสถานที่อย่างนี้
มันเป็นจุดเริ่มต้นโดยที่เป็นชีวิตของเราอยู่แล้วครอบครัวของเราอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็คือ จบการศึกษาด้านนี้แล้วก็วาดรูปมา ตลอดสร้างสรรค์งานศิลปะมาตลอดอยู่กับกลุ่มเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ไม่รู้เป็นโรคอะไรคือชอบเผื่อแผ่
ค่ะ
พอเราวาดเราสร้างสรรค์งานศิลปะของเราเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อยากแบ่งปัน ให้เพื่อนๆศิลปินได้เข้ามาร่วม สร้างสรรค์กัน อยากให้ เพื่อนอาชีพอื่น รู้ด้วยว่าอาชีพนี้ ทำเป็นอาชีพและเป็นชีวิตจริงๆได้ มันก็เลยเกิดหมู่บ้านศิลปินหัวหินขึ้นมา
อืม
ทีแรกก็เริ่มจากครอบครัวของเราค่ะ
ค่ะ
สามีภรรยา ลูก น้องเขยน้องสาวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็อยู่มาตั้งแต่รุ่นก่อตั้งเลย ตั้งแต่20 ปีที่ผ่านมา
โอ้แสดงว่าก่อตั้งมานานแล้ว
ปี 2000 เราเปิดปี 2000ค่ะ
เปิดปี 2000
ใช่
20 ปี
เพิ่ง 20 ปีเองเป็นสาว
เพิ่งจะ 20 <laughs> ซึ่งจะเป็นสาวแรกรุ่น 20 ปีนะคะทีนี้หมู่บ้านศิลปิน
<laughs>
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเหรอคะจริงๆแล้วเป็นแกลเลอรี่ที่มีชีวิต ปกติแล้วแกลเลอรี่ก็คือเป็นการสร้างงานศิลปินก็จะไม่ชอบเจอใครคลุกอยู่กับตัวเอง
อยากจะอยู่กับที่
ใช่
ค่ะ
อยากจะอยู่กับตัวเองสร้างสรรค์งานตัวเองอารมณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับใครแต่ว่าของเรา ศิลปินมันมี3ประเภทเนาะ คุยรู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่องคุยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง ของเราอาจจะอยู่ในประเภทคุยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งค่อนไปทางคุยรู้เรื่อง <laughs> หมายถึงว่าเรา
ต้องไปนึกก่อนว่าเราอยู่ในขั้นไหน
<laughs> หมายถึงว่าเราอยากให้ คนอื่นๆเห็นว่าอ๋อทำงานศิลปะมันไม่ได้ยาก มันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละก็เลยเกิดขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ด้านหลังเราอยู่ตรงเป็นอาร์ตแกลเลอรี่
อาร์ตแกลเลอรี่ส่วนนี้เมื่อก่อนเราย้อนไปนิดนึง20 ปีที่ผ่านมาเราเพิ่งฉลอง20 ปี เดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้
ค่ะ
ค่ะพอหมดแล้วก็คือ ปีที่21เราก็เลยคิดใหม่ด้วยเนื่องด้วยว่าสิ่งก่อสร้างทั้งหลายเขาก็เริ่มผุพังเราก็ renovate เปลี่ยนแปลงปรับปรุง เรากะว่าจะทำเป็น museum
อืมอือฮึ
ไปเลย ส่วนด้านในนะคะ
ค่ะ
ส่วนนี้ช่วงหลังโควิดนี้เราเพิ่งเปิดวันที่19ของเดือนที่ผ่านมาลองดูซึ่งก็ได้รับผลตอบรับดีมาก
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม หัวหินไม่มีที่เที่ยวช่วงกลางวัน
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นกลางคืนซะส่วนใหญ่กับทะเลค่ะ
<coughs> นอกจาก ทะเล นอกจากทะเล ร้านคาเฟ่ร้านอาหาร
ค่ะ
ช่วงกลางวันนะคะ
ค่ะ
บ่ายๆอย่างเงี้ยก็คือบ้านศิลปินก็ตอบโจทย์ว่า อุ้ยมาเดินเล่นมาเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาได้ที่นี่ตรงนี้ก็มีนะ มีคนอยากที่จะอยู่กับเรา
มีศิลปินเพิ่มมีศิลปินมาเพิ่ม
เขาเป็นศิลปินเขาเป็นศิลปินตัวน้อยจริงๆรุ่นใหม่ล่าสุด <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในแกลเลอรี่ตรงนี้เพราะว่าเห็นบอกว่าศิลปินที่นี่คือวาดที่นี่เลย
รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะจริงๆค่ะ <laughs> ภูมิใจนำเสนอมาก ใช่ ถูกต้องทำงานที่นี่เลย
ขายที่นี่เลย ทำงานที่นี่เลยนะคะเข้ามาแล้วว้าวค่ะบอกเลยเข้ามาเลยดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่ก็มีทุกประเภท ทุกแบบให้เลือกศิลปินแต่ละท่านก็คือสร้างสรรค์งานในรูปแบบที่เขาชื่นชอบ
โอ้ ค่ะ
ที่เห็นเป็นบนผ้าใบแล้วก็สีกองกองอย่างนี้ดูนะคะแต่ละคนกองสูงขนาดไหนบางคนก็ขูดออกแล้ว
ค่ะ
เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบ
ค่ะ
ค่ะส่วน
โดยปกติแล้วคือศิลปินที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาเข้ามาจากไหนเขาเป็นคนในหัวหินเองหรือว่าจากหลายๆพื้นที่มารวมกันยังไงบ้างคะ
มี หลายๆพื้นที่หลายๆท่านก็อยู่กับเรา20 ปีแล้ว
โอ้
ใช่ อย่างท่านสุดท้ายนุ่นก็คืออยู่กันมา20 ปีแล้ว
ค่ะ
บางท่านก็ไปไปมามา หรือหลายส่วนก็เป็นเราสนับสนุนซื้อมาเพื่อวางขาย
อืม
ให้ลูกค้าได้มีหลากหลาย รสชาติหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ถนัดที่จะผลิตเองถูกไหม
อืม
แต่ของเขาก็สวย
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้ก็คือเราก็สร้างสรรค์ขึ้นมาให้หรือว่าไปสนับสนุนศิลปิน
ในพื้นที่อืม
แม้ ใช่ทั้งในและนอกพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากให้เป็นหับจริงๆหมุนเวียนจริงๆแล้วก็จุใจจริงๆคือมาได้ ทุกรูปแบบ
ค่ะก็คือมาวางจำหน่ายที่นี่ด้วย
ถูกต้อง
ก็คือนั่งวาดอยู่ถ้านักท่องเที่ยวมาโอ๊ยชอบจังเลยชิ้นงานนี้ คุยกันได้เลย
ก็คือแบ่งปันให้คุยกันได้เลยโดยตรง ใช่ยิ่งเห็นศิลปินตัวเป็นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือแน่นอนเลยว่าเนี่ยโหเป็นงานของเขาคุณผู้ชมดูสี
ดู
เข้ามาตอนแรกนี่คือแบบว่าโอ้โหว้าวมากกับสีสันตรงนี้คือการเล่นสีที่แบบ
ทะเล
สวยงามมากค่ะท่านใดก็เข้ามาเนี่ยสามารถซื้อกลับไปได้เลย นะคะ
สถานีรถไฟหัวหินก็เป็นหนึ่งในพอยท์ที่ ลูกค้าชอบ
ค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะคะ
เมื่อสักครู่เพิ่งไปมาอันนี้มาอยู่
ใช
บนนี่แล้วเรียบ่ร้อยเป็นพระพลา
ใช่แล้วก็ สีสันสดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
สะใจอย่างเงี้ย ลูกค้าทางสแกนดิเนเวียนแล้วก็ทางคนต่างชาติอะค่ะเขาชอบมากๆ
อันนี้ก็เป็น
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก ชิ้นงานของคนไทยนะคะบ่งบอกถึงความเป็นไทยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเดินชมภาพสวยๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นส่วนแรกเท่านั้นที่นี่ยังมีเป็นโรงอะไรนะ
ใช่ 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 โรงเล่นศิลปะ
โรงเล่นศิลปะแล้วก็มีเป็นร้านน้ำร้านอาหารร้านน้ำคาเฟ่
ใช่แล้ว ร้านอาหารคาเฟ่กาแฟ ซึ่งมีเป็นแกลเลอรี่เล็กๆด้วยแสดงผลงาน
ครบครันค่ะเดี๋ยวไปชมค่ะ
ได้ด้วย
ห้องจัดแสดงศิลปะที่มีชีวิตจากฝีมือของคนไทยที่เมื่อเราเดินเข้ามาก็ได้สัมผัสกับความสุขทางสายตาที่ศิลปินต่างรังสรรค์ชิ้นงานจัดแสดงโชว์อย่างเรียงรายนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนกันเข้ามาสามารถพูดคุยกับศิลปินได้โดยตรงแลกเปลี่ยนความคิดมาพักสมองหลบความวุ่นวายกันได้ที่แกลเลอรี่แห่งนี้ค่ะ นี่เป็นการเขาเรียกว่าไม่ไปกำหนดกรอบแนวความคิดศิลปะจริงๆนะคะศิลปะที่ลงตัวที่นี่เปิดยังไงบ้างคะพี่นา
เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นปิด
ทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวศิลปินได้ซักผ้าซักผ่อน
ค่ะ
<laughs> ไปแบงค์ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปทำธุระส่วนตัวบ้าง 1 วันค่ะศิลปินทำงานหนักนะคะเห็นไหม
ค่ะ
<laughs> แต่เรามีความสุขค่ะจริงๆก็คือเป็นการแบ่งเวลามากกว่า
ค่ะ
เราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสก็คือ6วันต่อสัปดาห์เลยปิดวันจันทร์วันเดียวค่ะ 10 โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
ค่ะ สนใจก็มาได้ถ้าหากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านสนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะมาเป็นศิลปินคนหนึ่งในนี้เลยอะ
ก็ลงมือได้เลย
มาได้เลย
คืออยาก มีความสุขกับการที่เห็นเขาวาดด้วยแล้วก็พอองค์ลง
ค่ะ
อยากจะปล่อยของบ้าง
อยากทำ
เชิญเลยค่ะเราก็มีเห็นไหมครบไหมครบวงจรไหม
ค่ะ
กระตุ้นจินตนาการเสร็จ
ทำได้เลย
มีที่ปล่อยของให้ด้วย <laughs> ใช
เรียกได้ว่าครบนะคะวันนี้ขอบคุณพี่นางจริงๆพาเรามา
่ ยินดีค่ะ
แนะนำสถานที่สบายๆได้ผ่อนคลายอารมณ์ความตึงเครียดจากโลกปัจจุบันนี้ด้วย
ใช่กลางวันหัวหินไม่รู้จะไปไหน ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นที่ที่นั่งสบายชิลๆมีทั้งอาหารเครื่องดื่มให้ทานเวิร์กช็อปแล้วก็มีแกลเลอรี่ภาพเขียนสวยๆให้ชมด้วยค่ะ
อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งตาอิ่มทั้งความรู้สึกนะคะที่นี่ฝากให้คุณผู้ชมได้เดินทางมาท่องเที่ยวกันได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทางด้านของเว็บไซต์ไว้ให้นะคะทางที่หน้าจอทีวีสนใจก็มากันได้วันนี้ขอบคุณพี่นางนะคะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวลาไปในภาพสวยๆของที่นี่นะคะและนี่แหละค่ะที่นี่หัวหินนะคะสถานที่ที่สวยงามทั้งภาพทั้งบรรยากาศทั้งความรู้สึกคนที่นี่น่ารักด้วยนะคะโอกาสหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมนะจ๊ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ